สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับผม อันนี้จะเป็นถาดใหญ่นะครับผม เป็นขอบชีสนะครับผม แล้วก็ add ชีสเพิ่มอีกนะครับ เพื่อความสะใจ มาครับ มาลุยกันเลย ผมอดใจรอไม่ไหวละไป มาครับ ขอชิ้นแรกขอลองแบบ original เขาก่อนนะครับ ฟินมากๆ อันนี้เป็นเมนูที่เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามาเยอะเหมือนกันครับผม มาครับผมจัดให้แล้ว อร่อย ครับผมลืมบอกไปนะครับ มี ออริกาโน่นะครับ แล้วก็จะมี พริกป่นนะครับ ช่วยตัดเลี่ยน มาครับ ชิ้นที่2มาครับ ขออนุญาต น่าทานมากครับเพื่อนๆความหอม อันนี้เป็นแป้งหนานุ่มนะครับผม นุ่มจริงๆครับ อร่อยมาก เพื่อนๆเตรียมข้าวมาทานกับผมได้นะครับผม ตรงขอบนี้ผมชอบมากๆนะครับ มีเห็นไหมครับ มีชีส ยัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเมนูพิซซ่า โอ้ฟินๆจุกๆกันไปเลยนะครับผมมาครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับคลิปของผมนะครับผม น้องหลานค่ะทำหน้าที่เร็วอู้ไหวเฉยจังเลย บ๊ายบาย <laughs> อ้าว